สวัสดีครับเพื่อนๆผมก๊อฟวงศกรนะครับวันนี้ตัวก๊อฟเองได้มีโอกาสทำคลิปไปตอนเช้าเรื่องของการใช้ Increase Magic Hair ตอนประมาณบ่ายโมงแล้วก็ตอนนี้นะครับกลับมาถึงบ้านตอนนี้ก็เวลาประมาณสามทุ่ม หลายๆคนถามมาว่าสินค้าของเราเนี่ยมันอยู่ติดทนนานไหมถ้าเราเดินทางออกไปนะครับแล้วก็เจอเหงื่ออย่างวันนี้เองอ่ะฝนตกด้วย แล้วก็หน้านี่ตอนนี้ก็มันมากๆเลยทีเนี้ยครับวันนี้มีโอกาสฝนตกแต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับตกหนักที่แบบเยอะมากก็จะเป็นการตกปล่อยๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆดูว่าหนึ่งวันผ่านไปเนี่ย ผลลัพธ์ของเอ่อหัวเราตอนเนี้ย จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู และนี่ก็คือผลลัพธ์นะครับตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงตอนนี้ก็สามทุ่ม นี่ก็คือสิ่งที่เราได้รับจากผลลัพธ์ของ Increase นะครับ ก็มีฝนตกบ้างเล็กน้อยไม่ได้ถึงกับหนักมากแต่ก็ยังอยู่นะครับชัดเจนตรงนี้ นะครับดู นี่คือสิ่งที่เราได้รับนะครับจากผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ Increase นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำนะครับแล้วก็เตรียมตัวนอนคืนนี้แล้ว ก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าวันนี้ครับให้เรามั่นใจได้เลยว่าสินค้าเราดีชัวร์และคุณมั่นใจได้เลยครับว่า อยู่ติดทนนาน ฝึกใช้นะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะสามารถใช้สินค้าจนเป็นจนแนะนำผู้บริโภคได้ แล้วเจอกันนะครับกับคลิปหน้าขอบคุณนะครับบ๊ายบาย